สวัสดีครับ พบกับ GE Auto GE Auto ซื่อสัตย์จริงใจทำให้ลูกค้า ทาง GE Auto เราจะคัดแต่รถสภาพดี แล้วมานำมาเก็บงานเพื่อให้ได้รถที่มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหนึ่งรถป้ายแดง วันนี้เรามานำเสนอรถ Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ CDI เป็นเครื่องดีเซลฝาดำปี สองพันห้า นะ คันนี้เป็นโฉมย่อยคือ Elegant นะฮะเป็นรถเพียงแค่ สอง มือเท่านั้น เราเริ่มจากด้านหน้ารถนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกัน มาดูที่เครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ สติกเกอร์ที่หน้าคานก็ยังอยู่นะฮะ ดูน็อต น็อตฝั่งซ้ายเดิมๆ ไม่มีรอยแกะนะครับ จีบฝากระโปรงรอยอาร์คต่างๆ ยังเหมือนเดิม สติกเกอร์ใต้ฝากระโปรงยังอยู่นะฮะ สภาพดีๆทั้งนั้น สภาพเดิมๆนะฮะ ดูรอยอาร์ค ดู จีบต่างๆ สันนะฮะ มาถึงตัวถังด้านขวานะฮะ น็อตเดิมๆ นะครับ ไม่มีแกะเลยครับ โอเคครับ มาดูทางด้านข้างนะฮะ โฉมย่อย Elegant จะมีคิ้วโครเมียมรอบรอบคันนะฮะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ ปลายปีนะครับ สีเงางามครับ กระจกทุกบานจะเป็นโลโก้เบนซ์อยู่นะฮะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับ ดูทางท้ายรถนะครับ นะไฟท้ายสวยๆ โลโก้สวยๆ สีมีตำหนิจากการใช้งานเล็กน้อยนะฮะ ลองดู ห้องเก็บสัมภาระกันครับ นะฮะ ป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินยังอยู่นะฮะห้องเก็บสัมภาระโล่งๆสะอาดสะอ้านนะครับ นะฮะ คิ้วยางต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์ ฝากระโปรงท้าย นะฮะ รอยอาร์คต่างๆ ที่ฝากระโปรงท้ายนะฮะ รอยเชื่อมยางยางซิลิโคนต่างๆยาซิลิโคนต่างๆของ มาเดิมมาจากโรงงานเลยนะฮะยังสภาพสมบูรณ์สวยงามครับ เดี๋ยว
ยางอะไหล่
ทางด้านยางอะไหล่นะฮะห้องห้องยางอะไหล่นี่สะอาดเดิมๆมากครับ นะฮะแบตเตอรี่ใหม่ๆน็อตต่างๆรอยอาร์คอะไรต่างๆยังอยู่รอยรอยแต้มสียังอยู่นะฮะ เดิมมากครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านในห้องโดยสารกันครับ ลองดูความสะอาดสะอ้านของห้องโดยสารนะฮะ อันนี้คือตอนหลัง นะฮะ ดูห้องโดยสารตอนหน้านะฮะ นะฮะ สะอาดสะอ้านมากครับ ดูน็อตที่แผงประตูด้านข้างประตูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารกันอีกครั้งครับ รถคันนี้ทางเจ้าของเดิมเนี่ยเพิ่งจะหุ้มหนังภายในมาใหม่นะฮะทั้งคัน นะทั้งเพดานเสา A เสา B ทุกอย่างสะอาดสะอ้านมากภายในเนี่ยผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสวยสะอาดจริงๆนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำครับ เรามาดูที่เลขไมล์กันนะฮะ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะครับ เป็นดีเซล ฝาดำที่ประหยัดน้ำมันมากครับ นะฮะ มีจอ Android มาให้นะฮะ นะฮะใช้งานได้เชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ได้นะครับ มาดูตรงนี้กัน นะฮะ ช่องเขี่ยบุหรี่ที่จุดบุหรี่สภาพสมบูรณ์นะฮะ หัวเกียร์ Elegant สวยงาม ตรงนี้ นะฮะเป็นช่องใส่ขยะนะฮะสภาพสวยสะอาดมากครับ Park Sensor Park Sensor ด้านหน้าด้านหลังใช้งานได้ปกตินะฮะ มาดูที่คอนโซลกลางนะครับ นี่คือคอนโซลโซลกลางช่วงบนใช่ไหมช่วงแรกนะครับ สวยสะอาดมากครับ นี่คือด้านในนะฮะ ภายในคันนี้สวยสะอาดมากจริงๆครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะฮะ สภาพสมบูรณ์มาก นะฮะ กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าของคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะฮะยกเว้นม่านหลังนะครับทางม่านหลังเราไม่ได้เก็บงานให้นะฮะ เราเราจะเน้นเรื่องสมรรถนะการขับขี่ที่ดีนะครับ โอเคครับ สรุปรถคันนี้ เป็นดีเซลฝาดำนะฮะเลขไมล์ สองแสนสองหมื่น กว่ากิโล ปี สองพันห้า รุ่นย่อย Elegant ทาง GE Auto เราเก็บงานได้การขับขี่สมรรถนะที่ประหนึ่งรถป้ายแดงจริงๆครับ ภายในสะอาดสะอ้านมากมาย ด้านนอกสีมีตำหนิจากการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คันนี้ทาง GE Auto เราขอเสนอราคา ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ นะฮะอยากให้มาลองดูลองชมดูนะครับ ถ้าสนใจติดต่อทาง GE Auto เบอร์จะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ สุดท้ายผมขอให้ทางผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง GE Auto และกด Subscribe เพื่อคอยติดตามรถคันอื่นๆต่อไปจาก GE Auto เราจะนำเสนอรถคุณภาพดี เก็บงานให้ได้สมรรถนะที่ดีนะฮะประหนึ่งรถป้ายแดงมานำเสนอให้กับทางช่อง YouTube ให้กับผู้ชม ในโอกาสต่อๆไปอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ขอบคุณครับ